สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel ค่ะ วันนี้นะคะ หยิบเอาอายแชโดว์ใหม่ล่าสุดจาก four U two นะคะ มารีวิวให้ชมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสวอชสีให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันเนาะเขาออกมา หก สีด้วยกันนะคะ ตลับมีความแบบว่ามินิมอลแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสีเขาจะเขียนเอาไว้หน้าตลับเลยสวยงามนะคะ อย่างเช่นนี้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ Gone with the Wind แล้วก็ สอง ก็จะเป็น Dust of Snow นะคะ อย่างนี้ก็จะมีเขียนชื่อนะคะ ชื่อก็คือแบบคิดมาแบบจริงจังนะ เอาเป็นว่ามีทั้งหมด หก สีแล้วกันนะคะ ก็เริ่มแรกนะคะที่สีเบอร์หนึ่ง เบอร์นี้นะคะ ก็เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีโทนส้มใช่ไหม โทนส้ม เออ ก็จะมีเป็นทั้งสี matte แล้วก็สี shimmer ด้วยนะคะ เดี๋ยวว่า สวอตให้ดูกันนะคะ สีแรกบนสุด ตรงนี้สีค่อนข้างที่จะชัดนะคะ อันนี้เป็นสองสีแรกที่เป็นเนื้อ matte นะ แล้วก็สีต่อมานะคะ จะนุ่มๆหน่อย สีตรงนี้จะเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะนุ่มๆ แล้วก็มีความเงาแบบ ค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าละเอียดมากนะ shimmer ละเอียดมากๆเลย นี่ค่ะเนี่ยจะเห็นได้ว่าทาแค่ประมาณครั้งสองครั้งก็คือสีชัดแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้เบอร์หนึ่ง นะ เวลาใช้เนี่ยก็ ใช้โดยการเอามือ เกลี่ยตรงสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ blend ออกมาอย่างเงี้ย คู่กับสมมติว่าจะใช้คู่กับอันนี้ใช่ป่ะ ก็ blend อย่างเงี้ย ก็จะง่ายนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสีเขาค่อนข้างที่จะชัดมาก ว่าลองใช้แปรงแล้วมีความรู้สึกว่า แตะปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นปื้นง่ายเหมือนกันนะคะ ต้องค่อยๆนะคะ การใช้นิ้วเนี่ยคือง่ายที่สุด แล้วก็เกลี่ย blend คือทั้งเกลี่ยทั้ง blend อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะง่าย ง่ายกว่า ส่วนตัวรู้สึกว่ามันง่ายกว่านะคะ อย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ เออ นี่ก็คือเบอร์ศูนย์หนึ่งนะจ๊ะ โทนส้มต่อมา ศูนย์สอง นะคะ ก็จะเป็นโทนทั้งชมพูทั้งส้มเลยนะคะ แล้วก็มีสีขาวที่เหมาะกับชื่อสี snow ของเขามาด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวสวอตให้ดูกัน สีขาวที่เป็นสี snow นี่คือสวยมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าวิ้งเขานี่คือแบบมันจะมีเม็ดวิ้งของความเป็นสีแบบชมพู นิดๆอยู่ในนี้ด้วยนะคะ สีที่สอง สี อมส้มๆนี้ แล้วก็สีที่สามสีชมพู เออ สีนี้เป็นสีที่ว่าทาตาอยู่ตอนนี้ด้วยนะทุกคน นี่ค่ะ สีประมาณนี้นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าค่อนข้างที่จะสีสดชัดมากนะคะ อันนี้เป็น shimmer ทั้งสี่สีเลยนะคะ ที่ตาวาจะใช้เป็นสีที่สามนะคะ ก็คือสีสีนี้ นี่สีนี้นะคะ ที่มีความอมชมพูนิดๆนะคะ แล้วก็ใช้สองสีล่างนี่แหละ สีนี้เป็นหลักแล้วก็สีนี้ทับที่หางนะคะ แล้วก็สีขาวตรงหัวตานิดนึงนะคะ นี่จะเป็นสีของตลับนี้เลยนะคะสำหรับการใช้ ในการแต่งตาอันนี้นะคะ แล้วก็หางตาจะใช้อีกตลับหนึ่งมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าโทนสีจะค่อนข้างส้มชมพู นะ จะไม่ได้มีสีขัดเบ้าอะไรมากมาย แต่ว่ารู้สึกว่าอยากขัดเบ้านิดหน่อย ก็เลยใช้อีกตลับหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็คือ ศูนย์สองจ้ะ ต่อมา ศูนย์สาม นะคะ จะเป็นสีไฟ Fire นะคะ ก็จะเป็นโทนส้ม เป็นชมพู นิดๆนะคะ จะแบบออกแบบแดงๆหน่อยนะ อันนี้ shimmer นี่ก็คือมีความเหลืองส้ม นี่ มีความแดงเพลิง นี่ โอ้โห สีแน่นมาก แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็น matte นะคะ อุ้ยสี matte สีนี้สวย มีความแบบชมพูแดง นะ และสุดท้ายนะคะ เป็นสี แดงเข้มๆ อืม สี matte อันนี้ก็คือ shimmer สอง matte สอง เบอร์ศูนย์สามนะจ๊ะ สวยอยู่นะ ใครชอบแดงส้มนะคะ แต่งโทนนี้ขึ้นก็ น่าจะชอบเบอร์ศูนย์สามนะคะ Play with Fire อืม ต่อมาเป็นเบอร์สี่ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ที่ว่าทำตกนะคะ แล้วน้องก็หลุดออกมา <laughs> อันนี้ก็คือ Center of the Earth นะคะ จะเป็นโทนน้ำตาล นี่ พอทำหลุดปุ๊บน้องคนนี้ก็โดดออกมา <laughs> แต่ว่าใช้ทิชชู่กดลงไปนะคะ เขาก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ ด้วยความที่เป็นเนื้อ shimmer ด้วยเราใช้นิ้วกดอะไรอย่างงี้ได้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้แบบเสียหายอะไร ส่วนอันอื่นก็ไม่ได้แตกอะไรมากมายนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็สีนี้จะมีความเป็นสีน้ำตาลแบบ เอ่อ earth tone ประมาณนั้นนะคะ สี สีแรกเนี่ยสวยมาก มันมีความเป็นแบบ สีอ่อนๆที่ว่าค่อนข้างที่จะชอบเอามาทาแบบเป็น base เริ่มต้นอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนเขาจะชอบทาเหมือน เอ่อ สีเข้มก่อนใช่ป่ะ แล้วตามด้วยสีอ่อน แต่ส่วนตัวว่าจะทาสีอ่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยสีเข้มเวลาแต่งหน้า ก็อุ้ยสีน้ำตาลอันนี้สวย เอ้ยน้ำตาลสุดท้ายอันนี้สวยมากนะคะ ที่เป็นสี matte นี่ค่ะ นี่เห็นสีแรกไหม <laughs> สีวิ้งตรงนี้นะคะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะ Center of the Earth นี่สวยนะ สีนี้เป็นสีน้ำตาลอมส้มๆ ที่ดูแบบสวยดูแพง ดูหรูหราดีนะคะสำหรับเบอร์สี่ ต่อมาเป็นศูนย์ห้านะคะ เป็น Lady of the Lake นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี หวานๆนะคะ ชมพูน้ำตาล มีความแบบนุ่มนวลนะคะ สีแรกเป็นสี matte เป็นชมพู อุ้ย มองเห็นไหมอะ เอ้ย สี สีไม่เห็นเลยอะ เอ้ย จริงๆมันสีชัดนะทุกคน แต่ว่า ในกล้องอาจจะแบบสี กลืนกับมือไปเลยนะคะ อันนี้มาโทนชมพูนะ ตลับนี้ ชมพูหรูหรา มันไม่ได้ชมพูแบบ เอะอะ ดูมีความแพง มีความหรูหรา เห็นไหม สวยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม สีสี สวยนะ สีนี้สวย ก็คือคนที่แบบผิวขาวๆ ทาอันนี้น่าจะขึ้นอยู่นะคะ สำหรับเบอร์ห้านะคะ Lady of the Lake ซึ่งก็เป็นสีแบบ Lady Lady นะคะ มีความแบบ ชมพู เออ สีแบบโทนประมาณเบอร์สี่ เมื่อกี้เบอร์สี่จะออกน้ำตาลหรูหรา อันนี้เป็นโทนชมพูหรูหรา อืม ชมพูทอง rose gold เบาๆ สวย อันนี้สวย และสีสุดท้ายนะคะ เบอร์หกนะคะ เป็น อ่านว่าอะไรอะ Babe เหรอ Babe in the Booth นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่า Babe หรือเปล่านะคะ มันมีแบบเติม S ด้วยนะ ก็จะเป็นสีโทนไม้ โทน wood นะคะ เป็นสีน้ำตาลนั่นเอง สีนี้เนี่ยจะมีความแบบน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ส่วนตัวจะ รู้สึกว่าสำหรับวาเองถ้าทาสีอันนี้แบบ อย่างเดียวเนี่ยอาจจะต้องเน้นไปที่ปากอะไรประมาณนั้น เพราะว่ามันมีความน้ำตาลค่อนข้างมาก แต่เป็นสีตลับเดียวที่มันมีเป็นสีน้ำตาล matte สำหรับการคัดเบ้ากับการแต่งหน้าโบราณแบบว่าที่แบบแบบจะต้องติดสีน้ำตาลอยู่ตลอดเวลาทุกคน คือเอ่อห้าสีที่ผ่านมามันจะมีความเกาหลีหน่อยๆ ตรงที่เขาจะไม่จำเป็นต้องทาสีน้ำตาลก็ได้จะเป็นแบบชมพู แดงจบเลยอะไรประมาณนี้เนาะปะแต่ว่ามันจะไม่มีน้ำตาล ทีนี้ว่าก็จะชอบเป็นสีน้ำตาลสองสีเนี้ยเอามา ตบท้ายอะเนี่ยมันมีความเป็นน้ำตาล matte น้ำตาล shimmer ก็มีนะคะ จะเป็นสีแบบเข้มๆมาไว้คัดเบ้าอะเออรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ทุกคนน่าจะเห็นว่าเนื้อเขาไม่ค่อย fall out เท่าไหร่เนาะ คือพอปาดลงไปในตลับก็ เอ่อไม่ว่าจะสีเข้มขนาดนี้ออกมาตรงนี้ก็ยังไม่ได้ fall out มากนะคะ ก็ยังไม่ได้มีฝุ่นอะไรมากมาย แล้วก็ถ้า blend อย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่าสีเขาติดทนชัดมากเห็นปะ ก็ blend ได้แบบค่อยๆ blend ออกมาแบบนี้ได้นะคะ อ่ะสมมติว่า blend ให้เข้ากัน ก็จะเห็นว่าสีเขาติดทนแล้วก็ blend เข้าหากันแบบนี้ได้แบบ ยังไม่มีฝุ่นออกมาเลยอะเออ นี่นะคะ ก็เป็นข้อดีของเขานะคะ แต่ตกแล้วหล่นหลุดออกมานะคะ เพราะว่าวาทำตกมาแล้วแล้วหลุด ก็คือถ้าเป็นสี matte เนี่ย ก็จะค่อนข้างที่จะแข็งแรงหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีแบบนี้มันจะมีความนุ่มของสีก็จะมีการหลุด ก็ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะไม่มีใครซุ่มซ่ามเท่าวาก็ได้ แต่ว่าวาซุ่มซ่ามทำหล่นมาแล้วนะคะ แต่ไม่ได้แย่เลย มัน มันกลับสภาพมาเอามารีวิวได้ต่อนะคะ ก็คือทำหล่นถือทีละหกอันแล้วมันเด้งออกมาทุกคน อ่ะ ถือว่าติดทนพอสมควรนะคะ เพราะว่าเช็ดแล้วก็ยังมีสีอยู่นะคะ ซึ่งปกติอายแชโดว์เราก็คงไม่ได้มานั่งแบบถูขนาดนั้นนะคะ ถือว่าติดอยู่กับตาโอเคอยู่นะคะ อย่างที่บอกว่าตาวาก็ทาอยู่นะคะ อันนี้ว่าใช้เป็นสีเบอร์หกคัดเบ้านิดนึงนะคะ เป็นสีนี้นะคะ สีนี้คัดเบ้าตรงหางข้างหลังนิดเดียวก็ทำให้ดูตาโตขึ้นดูมีมิติขึ้นนะคะ ใช้งานง่ายแล้วก็สีสวยติดทนว่าใช้นิ้วอย่างเดียวเลยนะคะ ที่เห็นไอ้ตรงคัดเบ้าก็คือเอานิ้วแตะอย่างเงี้ยจบเลยนะคะสำหรับอายแชโดว์ตัวนี้อ่ะดูใกล้ๆอืมนี่นะคะ ก็พอใช้เบอร์สองที่บอกเป็นสี snow ชอบความเป็นสีขาวของเขานะ มันมีวิงที่แบบว่าสวยมาก วิงแบบเม็ดวิงเขาแบบเอามาทาหัวตานิดๆเห็นปะสวยเชีย เออนะ ก็มาสวอชสีให้ดูกันนะคะ หวังว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์กับทุกคนที่แบบสนใจอายแชโดว์ตัวนี้อยู่นะคะ ก็มีขายแล้วนะคะ หาซื้อได้ตาม ร้าน drugstore ทั่วไปนะคะ หรือว่าออนไลน์ก็มีนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าหาลิงก์อันไหนเจอนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ